สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันเสาร์วันที่ 23 พี่น้อง พฤษภาคมปี 65หลังจากเมื่อวานหมานบ่ปานใดพี่น้อง เมื่อวานได้แกงอยู่ หามาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ เดินทางกับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ามื้อนี้ยายเกดสิพา มาหมานเฮ็ดหยังมื้อนี้
ลุ้นนำยายเกดพี่น้อง
ตอนนี้พอแล้วล่ะ
เอาดอกแรกแหกหมานพี่น้องเป็นผึ้งนกยูงอีกแล้ว
ป้าไว้มื้อนั้นเด้
มาหมายเดิมของ วันที่20บ่หมายเดิมวันที่21พี่น้อง บ่แม่น20
<laughs>
เอาดอก3พี่น้อง เป็นผึ้งนกยูงพี่น้องดอกพี่น้อง
ผมนี่ได้สี่เนาะ
ดอกกำลังขึ้นใหม่เด้อพี่น้องนี่บ่ทันใหญ่ปานใดกันบรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้องมื้อนี้ เป็นบรรยากาศที่สดใสยามมื้อเช้าพี่น้อง ขอให้โชคขอให้หมาน ร่วมรุ่นเดินทางนำกันเด้อพี่น้องสองดอก เป็นดอกพอดีค่ำนี่ล่ะพี่น้องมันบ่ทันใหญ่ปานใด
ขันใหญ่กว่านี้แข็งเด้ขา ขา
ปันไม่ขีดขึ้นใหม่ดอกหนึงอยู่หกแห้ง
ขุมซองจนวางก็เห็น
เอามาห่มเคยได้เคยหมานบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องนั่น
บ่ผิดหวังยังวะ
อีกดอกหนึง
ทางขาบ่ใหญ่คือญี่ปุ่นโน่นเนาะ เบ้ย
อีกดอกหนึง เอาหมานหลายดอกอยู่เด้อพี่น้องโฮมนี่อีกดอกหนึงพี่น้องอวบแห้ง
คนละฝั่ง ขาทางนี้คืออวบขาทางนั้นคือจอย
เกิดหลายทั้งนั้นตัวนี้เฮ็ดดอกขึ้นใหม่ๆพี่น้อง
งามเนาะ
เอา ยืนใส่หลายเลยบาดนี้ เอาห่มเคยหมานหมานอีหลีพี่น้อง เป็นผึ่งนกยูงห่มผึ่งนกยูงแล้วพี่น้องนี่
พี่ดอกน้อยก็มี
โอ้หลายดอกอยู่ตัวนั้น เอาลุยเลย อีกดอกนึง
ดูค่ะ
มีแต่ดอกขึ้นใหม่ๆพี่น้องเรื่อยๆเด้อพี่น้องบาดนี้ หลักๆก็เป็นผึ้งนกยูง พี่ดอกนึง
ไหน
แต่เป็นดอกว่าท่านใหญ่ปานใดพี่น้องมันเป็นดอกขึ้นใหม่ๆนี่ล่ะ
โอ้
เอายางเรื่อยพ่อเรื่อยพี่น้องโฮมเดิมนี่ละวนไปวนมากับพ่อเรื่อยพ่ออีกบ่ทั้งนั้น
พ่อ
มองเคยได้เคยมันบ่ผาด มาอีกมันอีกคือเก่าพี่น้อง เอาคือลมจังซี่
อ้าวข้อเพิ่นเขียดเด้
เอาอีหยังกัดมัน
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นนำกันพี่น้องโฮมนี่ สิได้แกงย่อนบ่
แกง
พ่ออีกบ่ทั้งนั้น
พ่อ
ดอกนี้งามแห้ง นั่นได้แกงอ๋อแหละพี่น้องมีแต่ผึ้งนกยูงล้วนๆโฮมเดียวเด้อพี่น้องนี่ เอารอดต่อยังบ่ทันทั่วเอาตัวนี้ขึ้นใหม่ๆพี่น้อง
สองดอกคุณเด้
เอา
เบ้
เก็บเหลืออยู่เด้อพี่น้องโฮมเดียวนี่ละ
ย
ปุ่นดอกหนึง
สีบแดงเนาะ
รุ่ นนี้ละพี่น้องมันแกงแสบ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้ขาสีแข็งผึ่งนกยูงพูนยืนสักหลากอยู่พูน
โอ้
เห็นบ่
เห็นแล้ว
เอาลุย
นะ เขาทาอยู่
เอาเป็นดอกขึ้นไหมพี่น้องตัวนี้
เกิดเรื่อยๆเนาะ
เกิดเรื่อยเกิดเรื่อยดอกนึงพี่น้อง
โอ้ยขาขาวดี
มันผึ่งนกยูงละเด้อพี่น้องมานี่ พุ่มเดียวนี่ละพ่อเรื่อยอยู่ผลทั้งผลก็มีสองสามดอก เป็นดอกขึ้นใหม่ๆ เอานี่ดอกนึง
กันรุ่นนี้เนาะ
กำลังงางะ
แม่น
พ่อว่าทั้งนั้น เอาดอกนี่โตเกือบเหยียบเลยนี่
ไหน
นี่เด้ไก่ๆนี่ นี่ย่างผ่านไปนี่
โอ้ยนี่บอก โอ้ยหาดีๆกัน โอ้ยใกล้อยู่หาไป
ดอกยางงามเกือบเหยียบตัวนี้ สุยไปนิดหนึ่งแพ็คคู่พี่น้อง
อุ้ยขาพี่น้อง
ลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องมานี่ ถ้าออกจากคมนี่แล้วสิมีสิมานบ่ผึ้งนกยูงเป็นเห็ดเกิดเฉพาะทีเด้อพี่น้องบ่ได้เกิดทั่วไป ดอนนี่ก็สิมีบ่กี่โฮมดอกที่มันเกิด เอาพี่ดอกนึงพี่น้องอยู่หกๆพี่
อุ้ย
ดอกงามแฮงเนาะ
งาม
เอาอีกดอกนึง
ออกหกพะโลเนาะ
เอาได้เล่มเรื่อยอยู่พี่น้องบานพี่น้อง
บานยังใส่ได้อยู่พี่น้อง
บานยังนมอยู่ เป็นปุงขาวเนาะ เอาดอกงามแฮงพี่น้องพุ่นผึ้งขาวพี่น้องมึงเนี่ยจุ่มงามแฮง
โอ้ยเป็นเงาเลยบาเบอร์หนึ่งเขาทาอยู่เนาะ
เอาผึ้งขาลายพี่น้องมึงเนี่ยดอก
อุ้ยหอมนี่มัน
ดอกอวบเนาะ
ขาใหญ่เลยดอกอวบ
ดอกสมบูรณ์แห้งพุ่น เอาอีกจุ่มหนึงงามๆ
โอ้ย
ยังผึ้งขาวบ่
เพิ่งขาว
โอ้โหมองเคยได้เคยหมันตัวพี่น้องนี่เบิ่งเนี่ยเป็นขาวๆเลยพุ่น เอา
ได้แกงเนี่ยมึงไง
ดอกยางงาม ยัง
เสือมัน
เสือเดินเต็มเลยบ่
โอ้เห็ดหมูเดียวแกงหนึ่งเลย
ได้แกงเลยดอกใหญ่เด้อพี่น้องผึ้งขาวถ้ามันดอกได้บาน โอ้ เอาอีกสองจุ่ม ขาวจนสะท้อนเนาะ
แมน
ขาวคักขาวแน่
มองหันไฟบ่ไหมเพอๆออกได้เนาะ
ตอนนี้เฮ็ดดอกเฮ็ดดินพี่น้องเฮ็ดหลังซ้ำ
แกงแสบเด้อ
แกงน้ำแดง
ทางหลังเฮ็ดผึ่งน้ำบอ
ตัวนี้ผึ้งน้ำอ้อย
ออกใหม่เนาะ
เกิดใหม่ที่นี่มีดอกเดียว ดอกหนึงผึ้งนกยูง มีแต่ดอกหน่อยๆเนาะดอกนึงพี่น้อง ยังยืนวนพอเฮ็ดอีกบ่
เฮ็ดเพิงกิมิน
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิงกิมิน
เป็นผึ้งขี้เหม็นพี่น้องสองดอก
อ๋อ
ผึ้งคาไล่
บุ้ย
ดอกหนึ่งข้างหลัง ดอกงามๆพี่น้อง
บุ้ยขาพี่น้องเลย
ขาอวบดีแห้ง
เฮ็ดผมนี่ต่างในขางาม
ดอกหนึ่งพี่น้องผึ้งคาไล่
ดอกงามเนาะ
ดอกกำลังขึ้นใหม่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แม่นอีกเนาะ อ๋อสิมันแต่ผึ้งนกยูงเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผุนดอก
มีแต่จุ่มงามๆต้องผุนจุ่มนึงขึ้นใหม่
เฮ็ดละโงกยังพันเห็นอยู่
เฮ็ดหยังเนาะขาวๆนี่ แนมหลอดอุ้มไป เฮ็ดหยังล่ะยายเก๋เฮ็ดพี่เบื่อบ่ตัวนี้จังเฮ็ดกินได้
หันกินบ่ได้บ่
งานสีขาวๆว่ามันเฮ็ดผึ้งขาวไปเบิ่งบ่แม่น เอ้าผึ้งนกยูงพี่น้อง เสียงกับบ่ทันปกติปานใดเด้อพี่น้องทั้งสองล่ะพออยู่เนาะ
พออยู่
เอ้าหมอง เคยได้เคยหมานพี่น้องงาม
อุ้ยขา
ขาเหยาวอาดลาด เอ้าพอเรื่อยอยู่
เอ้ย
มันก็เกิดตามผมมันเคยเกิดเนาะกำลังเกิดใหม่
เฮ็ดเฮามีไผมาเอาบ่
มายามใดก็หมานเนาะ เอาอีกสองดอก
โอนดอก
ดอกหนึงดอกหนึงยางงามเลยพุ่น
โอ้
เอาหมานเฮ็ดนกยูงนี่ล่ะพี่น้องบุ้ยงามแม่พุ่นดอกหนึง ปานเทียนพี่น้องเอ้ยแต่ละดอกนี่เฮ็ดดอกพี่น้อง
บอกน้ำกันก็เฮ็ดเผิงนกยูงเนาะ
ผึ้งนกยูงดอกน้อยๆพุ่น
สองหุ่นตัวนี้
สองดอกเอาเห็นดอกเดียวสิ
เออเห็นดอกเดียว <laughs> ที่แรกเห็นดอกนี่
เป็นเฮ็ดขึ้นใหม่พี่น้องนั่น รอรุ่นละโงกก็บ่ทันเห็นอยู่พี่น้องละโงกมันต้องรอแดดบ่จักเนาะ
แม่นแดดออกนี่ละ มันนี่กำลังเห็นแดด
รอฝนถอยแดดออกพุ่นล่ะพี่น้อง นั่นเฮ็ดหยังบานๆเฮ็ดเบื่ออีกบ่พุ่นขาวๆ เอาเฮ็ดแดงซ้ำพี่น้องดอกขึ้นใหม่
โอ้ตายตัวละเนาะโอ้ยสีสันพี่น้อง
ดอกหนึงเห็นบ่
เออเห็นอยู่ ต่ำอีหลีตัว
ดอกหนึงไต่ตอง ยังได้บ่
ได้
ยังงามดอกหนึงนกยูง
หลีขนาดหลียังเห็นอยู่
ดีแห้ง
หลีอีกดอกนึง
ดีบันไดก็เห็นมันสีแดง เอาปานเทียนขึ้นใหม่
โอ้หน้าที่ดอกสีงาๆให้เนาะ
สองดอกเกือบบ่แม่น เบิ่งบ่ดีว่าแม่นบ่แม่นเฮ็ดพุ่นล่ะนะ ว่าแม่นเทียนสองบ่
นั่นเด้
อ๋อ
บ่เห็นบ่
เห็นตัวหกตัวแปลนบ่เห็น
ตัวแปลนบ่เห็น
เออ เอาดอกงามอยู่พี่น้อง เอานี่อีกดอกหนึงเดี๋ยวกล่องยาวๆให้เบิ่ง อยู่ใกล้กันนี่ล่ะพี่น้องนั่น
อ่า
เอาสิหมานแต่นกยูงเด้อพี่น้องมื้อนี้คูณ เอาเครื่องตาเจ๊เกตแล้วพี่น้องบาดนี้ งามเนาะ
งามสียังวะ
มีบ่ผึ้งขาว
มีดอกนึง
มีดอกหนึง มันกำลังเริ่ม
มันกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มอีก 2-3 มื้อพุ่น ผึ้งขาวพี่น้อง
อืม
อุ้ยจูมเนาะ
เออ
<laughs> อวบดีครับดำพี่น้อง เอารอเรื่อยมาเรื่อยอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยขา
ขาอวบดีแห้งเอาลุ้นน้ำกันพี่น้อง กะส่งหมานเป็นตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้องอาจสิบ่หลายปานใด พออีกบ่นั่น
เออ
เฮ็ดหยัง เอาเฮ็ดแดงหลังซ้ำพี่น้อง
เออ
ดอกหนึง ช่วงมันบ่มีก็เก็บทุกเฮ็ดล่ะพี่น้อง ดอกขึ้นไม้พี่น้องแดงซ้ำ บานแต่ยังงามอยู่ เอาสายพันธุ์บ่แดง
<laughs> ปุ้ยเอาเครื่องหนึง
ขาเป็นขาเลยพี่น้อง
คันบ่อาศัยหม่องบ่ฮู้เด้เป็นดอกเห็ด
ต้องอาศัยจำหม่องใดถุนทั้งหลังพุ่นดอกนึงบ่ทันใหญ่ตัวนี้ เอา หมานเปิงนกยูงนี่ล่ะพี่น้องหลักๆมื้อนี้
ใครก็หมู่บ้านอยู่
ใครกว่าหมู่บ้านตัวนี้ยายเกด
เดี๋ยวมันกันดีๆก่อนเด้อ
แม่นเผิงหยัง เผิง
เพิงนกยูง
แม่นบ่
ขาสั่น
โอ้นกยูงขาสั่นโอ้
ออกมา
เผิงขาลายพี่น้อง
ตามดอกเต็มตา
บานเพอเวอร์เลย มันเกือบเต็มตายายเกดแล้วพี่น้อง
เต็มตาก็จะได้เมื่อแล้วเนาะพักผ่อน
ขาลายดอกหนึง อ้าวยามใดสิบูมเนาะพี่น้องเฮ็ดรอบนี้ แต่ก็ส่งเป็นตาแดดอยู่ฟ้าแจ้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ ถ้าแดดฝนถอยคาดว่าสิบูมขึ้นมาอยู่พี่น้องเฮ็ด อยู่บ่ เฮ็ดหยัง เอาจุ่มหนึงพี่น้องจุ่มงามๆ จุ่มหนึง
ออกไปเรื่อยๆเฮ็ด
อีกบานหนึง
ใส่ได้อยู่บาน
บานยังแข็งอยู่
รถเนาะ
วุดวิดเนาะ
ป่วน <laughs> ทางบ่ได้ดี
เกือบพี่น้องเอ้ยมันดอกหน่อยหลาย
อ่า
เอามาแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องนั่น ดอกหนึง ยางซุยมา <laughs> เอากำลังบานงะ
โอ้ยขา
ขางามแมง มันก็แสบน้ำขาล่ะพี่น้องเฮ็ดน่ะพี่สองดอกยายเกดบานแน่ เอา
บานก็ใส่ได้อยู่ดอก
ได้บ่ดอกนี่ยังกัดเนาะ
เออ
เอาเฮ็ดลังซ้ำสองดอก
อยู่นำกันก็สีบ่คือกันเนาะ
อยู่นำกันสีบ่คือกัน ก็ย้อนคนเนาะ โอ้นั่งลงอย่างที่จังเห็นผลเห็นบ่เพิ่งขาลายผลเห็นบ่
เออ
เอากลมซอง กลมซองยืนเจินเทินอยู่พุ่น เอายายเกดบ่เห็นไปเบิ่งใกล้ๆ อยู่ใต้อุ้ม ดอกยางงาม
ขาเป็นขาอีกแล้ว
เนี่ยเป็นดอกใหญ่เนาะดอกนี้เกือบ ขึ้นไหมพี่น้อง เอาเฮ็ดดอกพี่น้องดอกงามแม่ง
อุ้ยขา
เอาเห็ดดอกพี่น้องโพ่นนี่
บู
ย่างออมโพ่นมีแต่เห็ดดอกบาดนี้นี่จุ่มงามแห้ง
เฮ้ยใหญ่เร็วได้เห็ดตัว
เอาไปเอามากับมานอยู่เด้อพี่น้องสิหล่นตายายเกดแล้วบาดนี้พุ่น หลากเห็ดเลยพี่น้องดอกพี่น้องบาดนี้มีแต่ดอกงามๆพุ่น
สวยเด้อ
ลุย
อุ้ย
แกงแซ่บคือกันล่ะพี่น้องเห็ดตัวนี้ แกงแซ่บกว่าเห็ดน้ำหมากอยู่ร่วมกันหลายๆเห็ดเนาะ
เงียน เขาทาได้
ได้บ่
ได้แข็งดีอยู่
นั่นเอาไปเอามาที่ถมเห็ดผึ่งเลยได้บาดนี้ <laughs> เห็ดดอกยาวข้าวเดียวพี่น้องที่ล้นตาเลยพี่น้อง แม่จะเกตเห็ดบดดิน มันเกิดใหม่บางแน่
เกิดไม่เกิดบ่หลายดอก
ดอกเดียวแต่ว่างามคักแห้งพุ่น
ขาเนาะ
เฮ้ย สิเมื่อบ่
เมื่อ
<laughs> เอาเมื่อแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ ใครอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้หมานกว่าเมื่อวานอยู่หมานแต่เช้าซ้ำตอนนี้ก็อยู่2 โมงกับ3 โมงพี่น้อง นะไปเบิ่งยอดเห็ดของยายเกด เอายอดเห็ดที่ใดที่หมานก็สุดยอดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่ ยายเกดคัดสวยขึ้นมาให้เบิ่ง ล้นตาคือเก่าพี่น้อง ก็ตามเห็นในคลิปนั่นล่ะพี่น้องทั้งเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดผึ่งรวมทั่วไป แต่หลักๆเลยก็สิเป็นผึ้งนกยูงที่ใดที่หมาน นะก็คือสิแม่นหลังจากนี้ก็เดินทางกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้จังรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่ มือใหม่พุ่นละพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็หมานสุดยอดอยู่ จังไดก็ไข่กว่ามื้อวานอยู่พี่น้องมื้อวานนี่ไปอีกไม้ เห็นเห็ดเกิดแล้วฟ้าวไปใส่ไม้หนึ่งไปหอดบ่มีเห็ดพี่น้องก็เลยเสียจังหวะกลับมาเขาก็เก็บก่อน มื้อนี้บ่ผิดหวังพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่ เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม จังรอลุ้นกับคนส่องป่ากับยายเกดใหม่พี่น้อง ยายเกด
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงยายเกดกับคนส่องป่าที่บ่สำบายค่ะตอนนี้ก็ไข้แน่แล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้อาการก็เริ่มปกติแน่แล้วล่ะพี่น้อง ได้ลุยคลิปยาวๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาจังรอลุ้นพี่น้องมื้อนี้กลับบ้านก่อน สวัสดีครับ